สวัสดีครับ พี่น้อง พ่อใหญ่ธรรมพาเว้าได้คือเก่าครับ พี่น้องครับพบกับช่องพ่อใหญ่ธรรม JO2 official ครับ วันนี้มาเบิ่งกระบวนการเอาตู้หนายื่น เข้าครับบัดนี้ หลังจากที่จัดระบบตู้แล้วนะครับมาเบิ่งกัน โอ้บรรยากาศตรงไงตรงน้าลูกพี่ไหม บ้านลูกพี่ครับ กำลังดำเนินการครับ
มันต้องรถจักรมาที่นี่มันหรอ ต้องอยาก
ดำเนินการ นี่ครับ ชอช้างปีนี้พิเศษครับ ตู้เขาบ่ได้ก็จะเป็นตู้นายื่นครับ ละ คุ้มเข้มครับ ตรงบ่ล่ะ ไปไปไป อย่าให้มันเตลิดเด้อ
เพราะว่าอะไรนะทาง ล้างอ่ะ
บ่มีหยกมีควันเนี่ยนะ ทุกแต่ล้างมิ้นเนาะรถก็เฮ็ดดีตู้ลำโพงก็ฟิตดี
มันแน่นดีเด้แบบเนี้ย
บ่
มันจะบ่
ดีพอดีคือมันแน่นดีละ แต่ว่าเขามันยากนิดนึงตอนเอาไส้นี่แหละแต่ว่าเขาไปแล้วดีได้ด้วยนะ แบบเป็นตัวเดียวกันไปเลยนะ
มีเหลียวบ่มีเหลียวหรอ
บ่มีแล้วโยแต่ว่านอนบ่หลับบ่คืนตู้เขาบ่ได้ออกบ่ได้ โอเคผู้ใดมาหานะ สวัสดีครับ มาผู้ใดครับ นี่ครับพี่ช่างครับ เกียรติธุระอยู่ครับแป๊บนึงแป๊บนึง อ้าว คนก็ได้สงสัยครับทำไม ถอยรถชนเสา มาลุ้นกันครับได้บ่ได้ แต่ว่าถึงน้ำมันเราคือเราบ่พลาดแล้วปะ
ตรงได้ตรงกลาง
ลุ้นกันครับประตูตัวนี้ไม่ได้เขาได้บ่ได้ครับมันเลื่อมกันอยู่นะ เลื่อมกันอยู่ประมาณ20 เซนครับ <laughs> นอนบ่หลับเบิดขึ้นท่านว่าตู้เขาบ่ได้
อะไรนอนเรานอนเรานอนไม่หลับแต่วันเรา เอาเขา
เห็นบ่ คันบ่พา
บ่ได้ยากเด็กก่อที่เขาได้เราว่าได้คือยากน้ำรถเขาก่อนมันจะได้ลงรถเขาอี
นั่นล่ะ
เขามาเด้งเนาะเรามันไปรับงานนี่อย่างเงี้ย
จะเข้าใจนะละนะครับว่าหยอกว่ากันไปซิแล้ว
บอกพูดถึงว่า ไอ้พวกไม่เฮ็ดรถเนี่ยบอกเลยผ่านช่องเจ้าเลย
มา
ในเมื่อรถนั้นบ่ได้ยินเสียงเนี่ยมึงจะไปรับงานเนี่ยไปรับเฮ็ดหยังก็ตั้งแต่บ่ต้องไปเฮ็ดมีแค่นั้นล่ะ มันมีแค่นั้น บ่แม่นว่าไปรับงานแล้วนี่บ่เลี้ยงเขาน่ะบ่แม่นอย่างเนี่ยเขาบ่แม่นเฮ็ดอย่างเดียวเนาะ เขาเฮ็ดร้อยอย่างเนาะ
นี่แหละ มาตรฐานเรามันไหลดีครับพี่น้อง
บ่ได้เฮ็ดก็คือบ่เป็นหยังใช่ไหม บ่ได้ตายไหม บ่ได้เฮ็ดก็บ่ได้ว่าจะไปขอทานกินไหม
คอยอยู่คอยอยู่
แม่นบ่คั่นน่ะ ความหมายมันเป็นจังได๋
ได้คือเอา เบิ้งเขาไปเบิ้งเขาเบิ้ง
บ่แม่นว่า เฮ็ด
ถอยมาถอยมาตัวพี่บอกจานนอนนะ เบิ้งครับเบิ้งเขาว่าเขาครับมันตรงหมดแล้วนะก๊อฟ เดี๋ยว
ยกนี่กันหน่อยยกนี่กันหน่อย พอ
ลงหน่อยนึงลงหน่อยนึง
ลงหน่อยนึงหน่อยนึง
อีกว่า อีก
ผมลงแล้ว เฮ้ยบอก
หน่อยนึง
เอาขึ้นบนลงคัดยัง ลงแล้ว มา เบิ้งครับเขาว่าเขาเป็นกำลังใจแทนครับ ไป ไป มา เฮ้ยเดี๋ยว
มันเข้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบ่เข้า มันเข้าทั้งเดียว
เขาฟังเดี๋ยวเขาฟังเดี๋ยว
มันเข้าทั้งเดียวทั้งหมดท่านน่ะก็คือ ดันเข้าเทียละข้างตึกตักตึกตักแต่ต้องมันได้โยกรถไหลเทีย บ่เข้าได้เนี่ย อันบ่เข้า
เอาแม่เลี้ยงยันเสาข้างได้บ่พี่
เนี่ยแต่ว่ายังไม่ขีด
บ่เนี่ยแม่เลี้ยงถีบเสาเนี่ยเอาเขาเลี้ยมเนี่ย
กันนั่นแหละก็ว่า
เทละฟังเทละฟัง
ซั่นแหละก็ว่าดีเอา
เอาแม่เลี้ยงดีกว่าไป
ว่าเดี๋ยวแม่เลี้ยงดันเอา
แม่เลี้ยงดันเทละฟังเทละฟังจานออกพอกันพอกันพอกันบ่ได้บ่ได้
เอาแม่เลี้ยงดันเอาดีกว่าเอาแม่เลี้ยงยิงเอาดีกว่า
เอาแม่เลี้ยงดันดีกว่า ถ้ามีแม่เลี้ยงสองตัวดี
ถ้าแบบนี้บ่ได้ มันคือว่าสามารถที่ ให้ตัวได้นะมันต้องเข่า
บ่ลูกพี่ เจ้าแม่เลี้ยงแยกอันนึงกับแม่เลี้ยงหมุนไหมแม่เลี้ยงเดหมุนขึ้นตู้เจ้านะขึ้นดอกเจ้านะ
มันกำลังบ่พอดอก
ไปมันไปคนละฟังทีละน้อยทีละน้อยแหม
บัดนี้ทั้งนี้คือเข่าก่อนทั้งนี้คือบ่เข่าเหมียวเห็นป่ะ ตอนเนี้ย
ทั้งพี่แล้วเขามันบ่
ทั้งนี้เข่าก่อนเนี่ยทั้งนี้บ่เข่าได้เนี่ย คือเอาไปเลี้ยงมายิงเหนียวดีกว่าหัวออกเนาะ
แม่เลี้ยง
เอาไปแม่เลี้ยงไปแอบข้างนู้นนะ
นอนก็เอาไหนแยกมันลงใต้หน่อย
เด้ พลิกแพงได้ไหมโอ้ไปจันพี่
นะเอาลงมาบ่ได้ดอกแบบเนี้ยมันทำให้เอียงปิ๊กหน่อยนึงบ่เข่าเลย
บ่เข้าครับพี่น้อง บ่ประสบความสำเร็จปานใด แป๊กสั้นดังนึงนะดีใจเบิด ซ้ำติดกาวไว้
มันต้องยิงทีละหน่อยวะ
อะไรเทียน้อยเหรอ
บ่เอาเท่าเทียละตัว เทียละข้างมันจะเอาบักยิงนะมึงน่ะมายิงไว้กัน
จึ๊ก ผู้ใดมีอะไรไม่เลี้ยงไง
หมุนเอาให้หนึ่งเอารถออกคนนะรถออก
โอเค
เอารถออกไปนะ
โอเคว่างอย่างน้อยดิ พี่น้องคนมาหา
นี่ยังไง
ไม่รู้
ว่าจังไดว่าจังไดว่าจังได ว่าจังได ครับ
เอาลงมาแล้วก็เอาแม่แรงไปยันเอา ยันไล่เฉียงไหม ก๊อบยันไล่เฉียงก๊อบยันเข้ามุมเนี่ยมุมเหล็กนะ ถีบเข้าไปที่บ่ได้อยู่เลยว่า ฮะ เอานี่ไงวะ ขันบ่อยากตากแดดก็เอาเข้ามั่งไหนพี่ ถอยรถเข้ามั่งไหนฮ้อนแดดบ่ บ่ประสบผลสำเร็จครับตอนนี้ใช้แม่แรงดันเทละฟังครับพี่น้อง บ่ผ่าน พอดีว่า ข้อดีของการเฮ็ดตู้แบบนี้ครับถ้าเข้าไปแล้ว มันที่เป็นแนวเดียวกัน เปี้ยฟิตเปี้ยครับคือบ่โค้งเคงเข้าไปโลดอ่ะ แต่ถ้าเฮ็ดรวมไว้ ตู้มีโอกาสให้ตัวได้ขับรถไปเวลารถแล่นรถอย่างตกหลุมตกอย่างเลยว่ารถบิดให้ตัวครับมันก็ได้โยกไปน้ำกันกับโครงรถ นะครับเฮ็ดให้ ไป เสียจังหวะหรือว่าเฮ็ดให้ตัวทางเฮาบิดเบี้ยวได้นะครับ อันนี้นี่ถ้าเข้าไปแล้ว เป็นลำเดียวกันเลยเนี่ย
ไม่มีสิทธิ์ออก
<laughs> จี้อย่างเดียวเดียว นี่ครับ ไม่ได้เปลี่ยนแผนใหม่ครับ โหดอีหลีครับ รถแห่ชอช้างมิวสิก เขาเอิ้นหยังเนี่ยคันเนี่ยสบาแก้วเดียว จักเป็นหยังบ่โคเล ฮะบ่เอาเนาะดอกโคเลชอช้างมิวสิกโคเลก่อนมันโมงหน่วยหนึ่งหน่วยสองหน่วยสาม ถามเพิ่นบ่ทันตอบมันซีเรียสอยู่ตู้เขาบ่ได้
อันนี้จะเป็น
หน่วยที่หนึ่ง ก้านกล้วยหน่วยที่หนึ่ง
ครับผม
เดี๋ยวมึงคือบอกกูตอนแรก ไปบอกกูเลยไปบอกคนว่าโคเลแล้ว
ยิงได้บ่ยิงข้างได้บ่
ยิงได้
ต้องเอายิงข้างเอา ยิงได้ ยิงทีละหน่อย
ตึกตักนี่แม่พี่ตึกตักตึกตักตึกตักคือยังเขาดีดบ้านเนี่ย
ไปแบบเนี้ยไปทั้งโค้งเลยเนี่ย
ไปเบิดแล้วตำแห้งกว่านั้นนะ สั้นทึ่งเบิดเนาะ โอ้บ่ประสบผลสำเร็จ
เดี๋ยวอยู่น้อยเดี๋ยวนึง
ได้
ได้คือกันล่ะ
เพราะว่าใส่น้ำมันแล้ว น้ำมันรอลื่นนี้แล้วหวานเจี๊ยบมื่นรวยมื่นรวย
มันต้องเอา เหล็กมากาดก่อนเดี๋ยวเหล็กมาพาดก่อนเดี๋ยว พาดบอลหรือยิงเข่าเสาเลย
ยิงเข่าเสาเลยได้บ่ ยิงเข่าเสาก็ได้ลูกพี่เอียงเอานะเอียงไม่แรงเอานะ
ถ้ามันมีเหล็กพาดมันที่ดีอย่างนึง มันที่ดีอย่างนึงก็คือมันมีเหล็กพาดนั่นสิก็ยิงใกล้ๆเลย
เจ้าที่ยิงขอบก็ได้ยิงกลางก็ได้
ถ้าบ่มีเหล็กพาดคือยิงใส่ข้างอันตรายมันจะดีด
นี่ดีใส่เจ้าของ
มันต้องเอาเหล็กพาดเหล็กอันที่เขาเอานั่นอยู่ไหนตาเลี้ยว
อะไร
เหล็กอันที่อันเนี้ยตาเลี้ยว เรียบร้อยดี
ต่อกันดีกว่า ต่อเข้าดอกซั่นเนาะ
โอ้ เนี่ย
มันสิได้เอายัดใส่ข้างในนั่นก็
คุมเข้มครับพี่น้อง เข้าบ่ได้
ไปตรงนี้ เออ ถ้าหากนี้ ยามนั้นเราไปได้เอาแม่แรงดัน ดันเลย จังซี่นะ
ลองดันเบิ่งก่อนเนี่ยนะ จักแป๊กเดียวเนี่ย
ลองดันดู เอา
จักตึกเดียวเนี่ย
ขึ้นไปดู
ลองเอาไปดันเบิ่งเปียง เอาโฟล์คลิฟต์น่ะไปยืนนั่นนะ
ดีกว่ากัน คือว่า
มันจะอย่างตรง
วิชาการหลายคนเว้ย
ตรงละสองมันมีแนวพิง มีแนวจับละบางคนน่ะ
ได้คือเก่า
แม่นอยู่ เอาโฟล์คลิฟต์น่ะเข้าไปนั่นน่ะ แล้วบ่ต้องอันล้อมมึงดู จากถ้ามันไปตึกนึงแล้วก็มาขยับว่าตึกฝั่งนี้นะ
แฮะ ยังได้หยับรถอีกแล้ว
บ่หยับ หยับโฟล์คลิฟต์ซื้อแหม เอาโฟล์คลิฟต์น่ะเข้าไปนั่นน่ะ ให้มันคนยืนได้นะ
โอ้ ตั้งแต่อันนั้นยังบ่เข้า
เอ้า ผู้หนึ่งเชื่อมเหล็กถ่าในเหล็กกาดถ่า ผู้หนึ่งไปแยกถ่าจากเขาดูนะ คันมันไปก็เฮ็ดโลดนะ คันบ่ไปก็ค่อยว่ากันใหม่นะ แผ่นสองแผ่นสามมึงแล้วเนาะ
อันนี้ขึ้นไปนะ อันนี้ขึ้นไปนะ
สิไปรอตั้งแต่ต่อเหล็กอยู่นี่ มันก็บ่แล้วเป็นแล้ว พูดแล้ว ตี 2 แล้วน้องสาวด้วยนะ ที่ไปเรือ ตู้ใบเดียวใช้เวลา 2 วันกับอีก 2 คืนครับพี่น้อง
พูดถึงว่าอันไอ้แม่แรงอันหมุนนั่นก็อีก
ไป จะวัดบ่แฮงติเดียวเนี่ย ไปยังวะ ไป เอา มาลุ้นกันครับพี่น้อง นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกพี่ก็คุมเข้มครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้เดี๋ยวไปเบิ่งงานใส่เพิ่นก่อน เอาตัวนี้ก่อนครับพี่น้อง ขอให้โชคขอให้หมานครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง โชคดีมีชัยครับ จัดให้ได้คือเก่า พ่อใหญ่ธรรมพาเว้า คลิปนี้ สวัสดีครับ